มาดูเรื่องนี้ที่วัดหนองไผ่ใต้ ขายก๋วยเตี๋ยว ขวัญใจคนตังน้อย จ่าย 10 บาทเหรียญเดียวละอิ่มท้อง
เดิมทีอาตมาอยากจะให้เป็นโรงทาน
ครับ
ตอนนี้ถ้าเป็นโรงทานเนี่ยเราก็ไม่มีทุนที่จะมาทำทุกวันทุกวัน
ครับ
ก็เลยให้เป็นก๋วยเตี๋ยว10 บาท แล้วทุกอย่างก็ที่เห็นนี่แหละ10 บาท แล้วก็ จะได้เอาเงินทุนมันหมุนในตัวมันนะทำทุกวัน
แหมเป็นไงคะจบสวยด้วยนะคะคุณผู้ชมคะวัดหนองไผ่ใต้สวนมหาบารมีแห่งนี้เนี่ยนะคะแน่นอนนะคนนึกถึงวัดก็ต้องอยากจะไปกราบไหว้พระหาที่พึ่งทางใจนะแต่บางทีมันหิวอะคุณผู้ชมต้องหาอะไรทานหน่อยนะคะที่วัดต่างๆเขาก็จะมีโรงทานแต่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยเขากำลังระดมทุนนะรับบริจาคจากญาติโยมเนี่ยเพื่อจะสร้างโรงทานค่ะ
ทำถวายแรงให้วัด
ทีนี้เนี่ยนะจะบอกปากเปล่าบริจาคมาทางวัดก็ขอบคุณแต่ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยขายก๋วยเตี๋ยวเลยคนที่มาวัดเนี่ยไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เยอะพกมาเหรียญเดียวเหรียญ10เท่านั้นก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยในราคา10
ไม่ได้จ้าง
บาทที่อิ่มไปเลยนะคะเขียนเลยเนี่ยขวัญใจคนตังน้อย10 บาทก็อิ่ม วัดหนองไผ่ใต้อยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวที่ว่านี้เนี่ยก็ได้กำลังแรงมาจากญาติโยมทั้งหลายที่พอจะมีฝีมือทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
ใจก็อยากให้เขาไงคืออยากทำโรงทานแต่ถ้าทำโรงทานแล้วมันไม่มีเงิน
ตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวตะแคงหม้อวัดสวน 10 บาทหยุดทุกวันอังคารนะคะนี่เป็นขวัญใจคนตังน้อยเพราะว่า10 บาทเท่านั้นแล้วดูสิโอ้ นะเที่ยงแบบนี้นะโอ้ยสดน้ำซุปร้อนๆลูกชิ้นสักหน่อยนะ ด้านพระครูจันทพัชรากรเจ้าอาวาสวัดนะคะบอกว่าตั้งใจ จะทำโรงทานก็แบ่งเบาภาระให้ญาติโยมนะแต่ช่วงนี้มันติดขัดเรื่องปัจจัยก็รู้อยู่ก็เลยทำอาหารขายในราคาถูกนั่นเองค่ะปรากฏว่า ชาวบ้านทั้งใกล้ไกลมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องเลยเขาขายตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2 หยุดทุกวันอังคารแล้วก็หมดไวมากกำไรเนี่ยไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าขาย 10 บาทเท่านั้นแต่เงินที่ได้เนี่ยนะเขาก็นำไปจัดตั้งโรงทานคือวัดจะทำโรงทานให้ญาติโยมเนี่ยได้กินฟรีในวันพฤหัสแรกของเดือนด้วยนะคะ
ใจก็อยากให้เขาไงคืออยากทำโรงทานแต่ถ้าทำโรงทานแล้วมันไม่มีเงิน
เห็นไหมแต่ละคนเขาก็ สะดวกแบบสตุ้งสตางค์มีวัตถุดิบแต่มาทำก๋วยเตี๋ยวหน่อยเขาก็ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาให้เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาบริจาคเอาลูกชิ้นมาบริจาคก็ได้เหมือนกันพอลดต้นทุนไปได้บ้างนะคะส่วนที่เหลือก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัดสร้างอุโบสถต่อไปนั่นเองเป็นเรื่องดีๆคุณผู้ชมค่ะ
ใจก็อยากให้เขาไงคืออยากทำโรงทานแต่ถ้าทำ
ข่าวนี้สิวะได้ค่ะ เข้าใจจริงๆ ยุคนี้เนี่ยนะ เงินมันก็เป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนหมุนเวียนเศรษฐกิจทุกอย่างนะคะ วัดเองจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาโรงทานต่างๆ ก็ต้องใช้ปัจจัยเหมือนกัน นี่แหละก็มาจากญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธานะคะ มาอุดหนุนแล้วเงินที่ได้ก็วนเวียนกลับมาสร้างโรงทาน ให้ผู้คนแถวนั้นได้กินฟรีต่อไปอีกนะคะ โอ้ข่าวนี้เป็นไง อิ่มท้อง อิ่มบุญ อิ่มใจ สวัสดีจ้า